ครับผมครั้งนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับการใช้ฟังก์ชัน นะครับ เกี่ยวกับ VLOOKUP นะครับในการที่เราจะทำแบบบันทึกในการซื้อในการขายสินค้าที่เรามีอยู่ในสต็อกนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็เราก็จะสร้างรายการสินค้ามานะครับ ในตัวนี้นะครับก็สอนไปแล้วใน คาบเรียนที่แล้วนะครับก็คือเรื่องของการจำลองรายการสินค้าขึ้นมานะครับจาก ChatGPT นะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถเพิ่มรายการสินค้าเข้าไปได้นะครับโดยเพิ่มเข้าไปในหัวท้ายนี้นะครับ โอเคครับถัดไปนะครับก็จะเป็นการที่เราจะสร้าง รายการบันทึกสินค้าขึ้นมานะครับ ก็จะเพิ่มกดไปที่เพิ่มแผนงานใหม่นะครับ ตัวนี้จะตั้งชื่อว่ารายการ รายการซื้อแล้วกันนะครับรายการซื้อสินค้า รายการซื้อ ซึ่งรายการซื้อตัวนี้นะครับก็จะประกอบด้วยวันที่ซื้อนะครับ วันที่ซื้อนะครับ วันที่ซื้อแล้วก็ รายการสินค้านะครับ รายการสินค้านะครับแล้วก็ ประกอบด้วยราคานะครับ ราคาขายนะครับ หน่วยนับนะครับ หน่วยนับ ครับแล้วก็มูลค่านะครับมูลค่ารวม นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นหมายเหตุนะครับสำหรับที่เราจะใส่เผื่อมีหมายเหตุในการซื้อของที่มันเป็นกรณีพิเศษนะครับขึ้นมาทีนี้เราจะปรับแต่งนะครับก็ปรับแต่งให้ตัวอักษรอยู่ตรงกลางนะครับก็ใส่หัวตารางนิดนึงนะครับก็จะเป็นหัวตารางที่เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวแบบอักษรนะครับอาจารย์ก็จะใช้แบบเดิมนะครับก็คือโนโตซานไทยนะครับ โอเคให้เป็นตัวหนานิดนึงนะครับนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ในเวลาที่เราเลื่อนเลื่อนรายการสินค้าลงนะครับเห็นไหมครับว่าตัวหัวตารางมันจะหายไปใช่ไหมครับหากเราไม่อยากให้มันหายไปนะครับเราสามารถจะคลิกเลื่อนตรงนี้นะครับเป็นรูปมือนะครับแล้วเราคลิกเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับหัวตารางเราก็จะยังคงอยู่นะครับ โอเค ทีนี้ในวันที่ซื้อนะครับในวันที่ซื้อนะครับ เราอยากจะให้เป็นการที่เราสามารถคลิกเลือกวันที่ได้นะครับคลิกเลือกวันที่ได้นะครับทีนี้เราก็จะคลิกขวานะครับคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกไปที่ เมนูแบบเลื่อนลงนะครับเมนูแบบเลื่อนลง ซึ่งมันก็จะมีเกณฑ์ในการกำหนดนะครับอย่างตัวนี้อาจารย์จะกำหนดว่าเป็น เป็นวันที่ที่ถูกต้องนะครับวันที่ถูกต้องนะครับวันที่ถูกต้องก็เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นในที่นี้นะครับเวลาเราคลิกที่ตรงนี้นะครับมันก็จะสามารถคลิกเป็นวันที่ขึ้นมาได้เลยนะครับอย่างตัวนี้จะเป็นวันที่ยี่สิบเก้า นะครับยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถปรับเป็นรูปแบบอักษรตามที่เราต้องการได้นะครับ เราจะต้องการก็คลิกไปที่ตัวรูปแบบอื่นๆนี้นะครับแล้วก็เป็นรูปแบบ ตามที่เราต้องการก็จะเป็น ตัวรูปแบบวันที่และเวลาที่เรากำหนดเองนะครับอย่างตัวนี้อาจารย์ก็จะเลือกตัวเป็นวันที่แล้วก็ตัวอักษรย่อภาษาไทยนะครับ ลองลองดูนะครับ กดใช้นะครับก็จะเป็นตัวนี้เห็นไหมครับก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันยี่สิบสี่ โอเคนะครับอย่างตัวนี้เราก็จะสังเกตได้ว่าเออ สูตรยังใช้ได้แค่ช่องเดียวนะครับก็คือช่องข้างบนนี้นะครับช่องนี้ยังใช้ไม่ได้เนาะเวลาเราจะคลิก dropdown ในการใส่วันที่นะครับ ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับเราก็ทำการลบข้อมูลตัวนี้ออกก่อนนะครับลบข้อมูลออกนะครับแล้วก็กดไปที่ เลือกเลือกช่องที่เป็นสูตรนะครับแล้วก็กด Control Shift แล้วก็กดเครื่องลูกศรลงนะครับมันจะลงมาที่ช่องสุดท้ายนะครับแล้วก็กด Control ไว้แล้วก็กด Enter นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสูตรที่เราผูกไว้นะครับมันจะไปอยู่ทุกช่องที่มันเกิดขึ้นนะครับเราจะกลับไปข้างบนอีกแล้วก็กด Control แล้วก็กดขึ้นนะครับก็จะกลับมาที่ ช่องเดิมข้างบนอีกครั้งนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็สามารถใส่วันที่ในการเบิกสินค้าได้แล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับในการที่เราจะใส่ตัวรายการสินค้าที่เรามีนะครับก็คือตัวนี้เราอยากให้มันเป็นลักษณะของ ตัวเลือกสินค้าที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็คือก็เหมือนเดิมครับเราก็จะคลิกขวาที่ช่องนะครับแล้วก็ เป็นเลือกตัวที่เมนูแบบเลื่อนลงนะครับ แล้วก็จะเลือกไปที่ เลื่อนเมนูแบบเลื่อนลงจากช่วงนะครับเมนูแบบเลื่อนลงจากช่วงแล้วก็จะคลิกตัวนี้เพื่อเลือกช่วงช่วงของข้อมูลที่เราจะ เอามาใส่นะครับ ก็คลิกเลือกนะครับเราจะกลับไปที่ตัวรายการสินค้าของเรานะครับว่าเรามีรายการสินค้าอะไรบ้างนะครับจะเลือกที่ช่วงนี้นะครับเราก็จะเลือกไปที่ช่วงข้างล่างจนถึงข้างล่างสุดนะครับ กดชิปแล้วก็กดลงนะครับลงไปถึงช่องสุดท้ายเลยนะครับ ก็กดตกลงนะครับ โอเคนะครับก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ก็กลับมาดูที่รายการซื้อของเราก็ยังจะเป็นตัวนี้อยู่นะครับ เป็นตัวนี้อยู่ตัวนี้เราสามารถปรับแต่งปรับแต่งได้นะครับก็คลิกขวานะครับ ไปที่เมนูเลื่อนลงเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงตัวนี้เราสามารถปรับตัวเลือกขั้นสูงได้นะครับก็คือมันจะมีแบบชิปแบบลูกศรนะครับเห็นไหมครับตัวตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แบบชิปแบบลูกศรนะครับหรือว่าเป็นแบบข้อความล้วนก็คือไม่มี ไม่มีตัวลูกศรมากวนนะครับตัวนี้อาจารย์ก็จะเลือกตัว แบบข้อความล้วนนะครับก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ตัวนี้เราก็จะสามารถดับเบิลคลิกแล้วก็จะเลือกรายการสินค้าได้เลยนะครับอย่างตัวนี้ก็สามารถเลือก รองพื้นได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกตัวนี้เพื่อปรับ ตัวอักษรให้ฟิตนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวตัวช่องที่สองนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะครับก็คือยังยังไม่มีสูตรนะครับ ยังไม่มีสูตรเราก็สามารถทำสูตรให้มันลงมาข้างล่างได้ในลักษณะเดิมนะครับก็ลากสูตรลงมานะครับก็กด Shift Control Shift แล้วก็เครื่องหมายลูกศรลงนะครับแล้วก็ Control Enter นะครับ สูตรก็จะอยู่ทั้งหมดนะครับ เราก็จะสามารถ เลือกรายการสินค้าได้ทุกช่องนั่นเองนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราก็ลองเลือกเป็นรองพื้นหรือว่าเป็นคอนซีลเลอร์นะครับก็สามารถเลือกได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับตัวราคาราคาขายนะครับเราสามารถใช้ตัวฟังก์ชัน VLOOKUP ในการ เลือกจากรายการ ตารางสินค้าของเรามาได้เลยนะครับ เลือกมาได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะพิมพ์ที่ราคาขายตัวนี้นะครับ เอ่อก็คือใช้ตัว กับนะครับ VLOOKUP นะครับ VLOOKUP นะครับ แล้วก็จะเลือกให้มันค้นหาก็คือค้นหารายการสินค้าที่เราเลือกมา แล้วก็เลือกจากช่วงไหนนะครับก็คือไปเลือกที่ช่วงของสินค้าตัวนี้นะครับ ก็คือเลือกช่วงตั้งแต่ตัวนี้ อาจารย์จะเลือกลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็ เราจะเลือกที่จะดูนะครับก็คือเราจะ เลือกจาก ค้นหาจากรายการสินค้านะครับโดยเราจะเอาราคาซื้อซึ่งราคาซื้ออยู่ในคอลัมน์ที่สองใช่ไหมครับ ก็จะเลือกให้โชว์ข้อมูลที่คอลัมน์ที่สองนะครับ แล้วก็กด นะครับ แล้วก็เป็นเฟล ตรรกะนะครับเลือกตรรกะในการค้นหา แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ Enter นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับตัวรองพื้นก็จะกลายเป็นราคาขายของตัวรองพื้นที่จะสามารถดึงมาได้เลยจากจากตารางรายการสินค้านะครับ เราเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะครับอย่างเช่นเรา เปลี่ยนเป็นตัวแป้งฝุ่นราคาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ เอ่อเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราอยากให้สูตรตัวนี้ลงมาข้างล่างด้วยนะครับก็กด Ctrl Shift แล้วก็ กดเครื่องหมายลูกศรลงนะครับแล้วก็กด Enter Ctrl Enter นะครับ สูตรก็จะลงมาข้างล่างด้วย แต่ตัวนี้นะครับสูตรยังเป็นสูตร error อยู่นะครับ นะครับจากจากตรงนี้นะครับพอเราใช้สูตรเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่า เออมันจะมีตัว error อยู่นะครับเราก็จะใช้สูตรตัว if error เข้ามาช่วยนะครับก็จะเป็น เราจะพิมพ์หน้า if error เข้าไปที่หน้า VLOOKUP ได้เลยนะครับ if error นะครับ if error ก็ถ้าสมมติว่าค่า VLOOKUP error นะครับก็ให้แสดงผลเป็น ตัวช่องว่างนั่นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมครับลากสูตรลงมา เห็นได้ว่าตัว error เราก็หายไปแล้วนะครับ โอเคสมมติเราลองซื้อขายสินค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ซื้อหลักออนเลขก็จะเด้งมาที่ราคาขายเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับในหน่วยนับก็เราสามารถทำในทำนองเดียวกันกับราคาขายได้เลยนะครับ เพียงแต่ตัวหน่วยนับนี้นะครับราคาขายเราก็เราจะขยับนะครับ ขยับตัวคอลัมน์ที่จะให้แสดงผลนะครับเออ แสดงผลก็คือ หน่วยนับก็คืออยู่ในคอลัมน์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านั่นเองนะครับคอลัมน์ที่ห้านะครับนับจากชื่อสินค้านะครับก็คือเราจะให้โชว์ที่คอลัมน์ที่ห้านะครับเราก็สามารถก๊อปสูตรเดิมได้เลยนะครับ นี้จะก๊อปสูตรเดิมนะครับ ก๊อปสูตรเดิมนะครับโดยที่ให้โชว์ผลที่คอลัมน์ที่ห้านะครับก็คือ เป็นเลขตัวนี้เป็นเลขห้า หน่วยนับก็จะมานะครับตัวนี้เขาบอกว่าต้องการป้อนอัตโนมัติหรือเปล่าเราก็ทำการป้อนป้อนได้ แต่ทีนี้มันจะถึงแค่ตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวสุดท้ายตัวนี้ก็ยังไม่แสดงผลนะครับก็ลากสูตรลงมาด้านล่างทั้งหมดเลยเลยนะครับก็ กด ตัว Control Shift ลงนะครับแล้วก็ตัว Control Enter สูตรก็จะลงมาจนถึงตัว แถวสุดท้ายนะครับ นะครับ โอเคครับต่อไปนะครับมูลค่ารวมนะครับ ตัวนี้เออ ผมลืมตัว มูลค่าเออตัวจำนวนของการขายไปนะครับตัวนี้เราจะเพิ่มช่องของ แท็บคอลัมน์เข้ามานะครับโอเคตัวนี้ก็เป็นจำนวนจำนวนในการขาย จำนวนนะครับ โอเคจำนวนเราก็สามารถกรอกไปได้เลยสมมติเราขายเราซื้อห้าชิ้นนะครับ ซื้อห้าชิ้นซื้อสิบชิ้นซื้อสิบสองชิ้น เราก็สามารถเอามาคูณ ในมูลค่ารวมได้นะครับก็คือเอาราคา ขายนะครับเอาราคาขาย นะครับเอามา คูณกับมูลค่ารวมนะครับก็ได้เท่ากับ เท่ากับตัว ราคาขายคูณกับ มูลค่ารวม จำนวนนะครับคูณกับจำนวนก็จะกลายเป็นมูลค่าที่เราซื้อสินค้ามานะครับตัวนี้เราก็สามารถลากลงมาข้างล่างได้เลยเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวทีนี้ในในช่องบางช่องที่มันยังไม่มีข้อมูลนะครับ ก็จะยังก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับตัวนี้เราก็ สามารถใช้สูตร if ในการช่วยได้นะครับนะครับ ว่า ใช้สูตร if นะครับ if ก็จะได้ว่า if ถ้าช่องนี้นะครับ ถ้าช่องนี้ ช่องของรายการสินค้านะครับ ไม่เท่ากับนะครับ ไม่เท่ากับช่องว่างนะครับ ช่องว่างคือตัวนี้นะครับช่องหมายฟันหนูสองตัวนะครับ ถ้าไม่เท่ากับช่องว่างนะครับก็ให้เอา ตัวจำนวนแล้วก็ราคาขายไปคูณกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นช่องว่างก็ให้เท่ากับช่องว่างนั่นเอง Enter นะครับแล้วก็ลากสูตรลงมาเหมือนเดิมนะครับ โอเคก็ต่อไปตอนนี้ก็สูตรก็จะ ตัวที่เป็นศูนย์ก็หายไปแล้วนะครับ โอเคนะครับก็จะได้ว่าลองลองซื้อสินค้าอีกสักหนึ่งรายการนะครับก็จะได้ว่า วันที่สามสิบกรกฎาคมเราซื้อตัวอายไลเนอร์นะครับใส่จำนวนแท่งลงไปก็จะสัก ยี่สิบแท่งนะครับก็จะเป็นมูลค่า สินค้าที่เราซื้อมานะครับ อ่า โอเคครับ ถัดไปนะครับ เราก็จะมาทำตัว จากเราทำรายการซื้อสินค้าเข้ามาในสต็อกแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำตัว รายการขายสินค้านะครับเนี่ยเราก็สามารถก๊อปตัว ก๊อปตัวแท็บนี้ได้เลยนะครับทำสำเนาแท็บนี้นะครับทำสำเนาแล้วก็แก้เป็นรายการ ซื้อสินค้านะ รายการขายสินค้านะครับ รายการขาย รายการขายสินค้านะครับ โอเค เราก็จะได้ตารางการขายสินค้ามานะครับอลองลองขายสินค้าดูสักรายการนึงนะครับ สมมติเรา ขายแป้งฝุ่น ขายแป้งฝุ่นไปแล้ว เราซื้อแป้งฝุ่นมาแล้วอ่ะ ห้าชิ้นนะครับ เราขายไปแล้วสองชิ้นสมมตินะครับ ซื้อคอนซีลเลอร์มาแล้วสิบนะครับขายไป ขายไปหกชิ้นนะครับ แล้วก็ blush on ก็จะเป็นตัว ซื้อมาสิบสองขายไปสักแปดชิ้นนะครับ แล้วก็ อายไลเนอร์ขายไปสักสิบสองชิ้นนะครับ โอเคตัวนี้จะเปลี่ยนจากวันที่ซื้อกลายเป็นวันที่ วันที่ขายนะ วันที่ขาย นะครับ อ่าจะเห็นได้ว่าเรา ก็ สามารถ ทำตารางบันทึกนะครับ รายการซื้อรายการขายสินค้าที่จะเอาเข้ามาในคลังสินค้าของเราได้นะครับผ่าน ตัวที่ ตัวฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันของ ฟังก์ชัน drop down นะครับ ฟังก์ชันเลื่อนข้อมูลลงนะครับของ Google Sheet นะครับ แล้วก็ใช้ VLOOKUP ในการดึงข้อมูลเข้ามาช่วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการทำ รายการบันทึกสินค้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ